อันนี้น้ำผึ้งแล้วจ้ะเด้อแล้วก็หางหางผึ้ง น้ำผึ้งกับหางผึ้ง อันนี้อันเดียวกันจ้า แล้วก็อีกหางผึ้งหางหนึ่งแล้วก็นี่อีกน้ำมันจ้า นี่คือน้ำผึ้งของหางนี้จ้า ของแท้นะคะ อันนี้แหละค่ะ น้ำผึ้งจากป่าจากดงจากต้นบ่ได้ไปเอาไม้ซอยเอาเด้อค่ะ ขึ้นเอาจ้ะบ่ได้หมิ่นได้ต้อยขึ้นเอาล้วนๆ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นว่าพวกเจ้าเป็นผู้ซื้อ พวกเจ้าก็อย่าติผู้ขายผู้หาหลาย เปิ้นบ่ผสมดอก ถ้าเพิ่นสิผสมน่ะ มันเฮ็ดบ่เป็น ถ้าเฮ็ดเป็นก็อาจบ่แน่เด้อจ้า